สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ และสวัสดีผู้ปกครองนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้มาเจอกับครูเคนะครับ ในรายวิชาอะไรครับนักเรียน อ่าเจอกับครูนี่ต้องเป็นวิชาศิลปะแน่นอนครับ แล้วเมื่อ คาบที่แล้วนะครับ ชั่วโมงที่แล้วครูได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ วิธีการจับขลุ่ยนะครับ และวิธีการไล่โน้ตนะครับว่าขลุ่ยนี้มีวิธีจับอย่างไรนะครับ การไล่โน้ตนี้ใช้นิ้วอย่างไรนะครับ อ่าแล้วตามสัญญานะครับที่ครูได้สัญญาว่าถ้านักเรียนไล่โน้ตได้ ครูจะมาต่อเพลงให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนได้เป่าขลุ่ยเป็นเพลงนะครับ และเพลงที่ครูจะมาสอนวันนี้นะครับ ก็คือเพลงหนูมาลีนะครับ ไหนนักเรียนคนไหนรู้จักเพลงหนูมาลีบ้างครับ อ่าครูเชื่อว่า มีหลายคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าเพลงหนูมาลีนี้เพลงอะไรคุณครู นะครับ เพลงหนูมาลีนี้จะเหมือนกับเพลงทนไหมอ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับเพลงหนูมาลีนะครับ เพลงหนูมาลีนี้ เราใช้ตัวโน้ตด้วยกันแค่เพียงสี่ตัวโน้ตครับ ตัวโน้ตนั้นก็คือมี ตัวโน้ตเสียงเร เสียงที เสียงลา เสียงซอนนะครับ นี่คือตัวโน้ต ในเพลงหนูมาลีนะครับ แล้วครู จะแบ่ง เพลงหนูมาลีนะครับ เป็นสี่บรรทัดนะครับ เพื่อให้นักเรียนจำง่ายขึ้นครับ นักเรียนนะครับ ในเมื่อวันนี้ครูให้นักเรียนเป่าขลุ่ยนะครับ เพลงหนูมาลีนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเป่าขลุ่ยนะครับ ครูจะให้นักเรียนท่องโน้ตนะครับ ให้ได้ก่อนโดยที่ครูบอกนะครับ เมื่อตอนช่วงแรกนะครับ ว่าครูจะแบ่งโน้ตนะครับ เป็นบรรทัดนะครับ ทั้งหมดมีสี่บรรทัดนะครับ แล้ววันนี้ก่อนที่นักเรียนจะไปเป่าขลุ่ยเพลงหนูมาลีนะครับ ครูจะ ให้นักเรียนท่องโน้ตนะครับ ให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเป่าขลุ่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราท่องโน้ตได้นะครับ เวลาเราไปเป่าขลุ่ยนะครับ ก็จะ ง่ายขึ้นนะครับ โดยบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดแรก เดี๋ยว ให้นักเรียนนะครับ ดูครูนะครับ แล้ว พยายามท่องตามครูนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มบรรทัดแรกกันเลยครับ ทีลาซอนลาทีทีทีอ่านี่บรรทัดแรกนะครับเอาใหม่ครับ ทีลาซอนลาทีทีทีอ่านี่คือบรรทัดแรกนะครับ เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูใหม่อีกครั้งนะครับบรรทัดแรก ทีลาซอนลาทีทีที อ่าในเมื่อนักเรียนจำบรรทัดแรกได้กันทุกคนแล้วนะครับทีนี้บรรทัดที่สอง ลาลาลาทีเรเร อ่าเอาใหม่ครับบรรทัดที่สอง ลาลาลาทีเรเร อ่าเอาใหม่ครับบรรทัดที่สอง ลาลาลาทีเรเร อ่าในเมื่อนักเรียนจำบรรทัดที่สองนะครับได้กันแล้วทีนี้บรรทัดที่สามนะครับบรรทัดที่สามเหมือนกับบรรทัดที่หนึ่งเลยครับ ทีลาซอนลาทีทีทีอ่าบรรทัดที่สามครับเอาใหม่ ทีลาซอนลาทีทีทีนะครับบรรทัดที่สามเอาใหม่ครับ ทีลาซอนลาทีทีทีอ่าในเมื่อนักเรียนจำบรรทัดที่สามได้แล้วนะครับทีนี้บรรทัดที่สี่นะครับ ลาลาลา ทีลาซอนนะครับเอาใหม่ครับบรรทัดที่สี่ครับ ลาลาลาทีลาซอนนะครับเอาใหม่ครับบรรทัดที่สี่ครับ ลาลาลา ทีลาซอนอ่าทีนี้เมื่อนักเรียนจำโน้ตได้ทั้งสี่บรรทัดแล้วทีนี้เราเอาทั้งสี่บรรทัดนี้มารวมกันครับแล้วท่อง พร้อมๆกันทั้งสี่บรรทัดนะครับท่องตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่ครับเอาเริ่มพร้อมๆกันเลยครับ ทีลาซอนลาทีทีทีลาลาลาทีเรเร ทีลาซอนลาทีทีทีลาลาลาทีลาซอนอ่าทีนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนงงไหมครับ อ่าครูเชื่อว่านักเรียนงงครับเพราะฉะนั้น ทักษะเกิดจากการทำซ้ำๆครับนั้นเอาใหม่ครับเริ่มตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งนะครับจนถึงบรรทัดที่สี่นะครับนับไปพร้อมๆครูครับอีกหนึ่งรอบครับ ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลา ทีเรเร ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลา ทีลาซอนอ่า นะครับเดี๋ยว เอาใหม่อีกหนึ่งเที่ยวครับนะครับเผื่อนักเรียนบางคนที่ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาใหม่ท่องตามครูใหม่อีกรอบนะครับพร้อมๆนะครับหนึ่งสองสาม ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลา ทีเรเร ทีลาซอนลาทีทีที ลาลาลา ทีลาซอนอ่าให้นักเรียนตบมือให้กับตัวเองครับ อ่าในเมื่อนักเรียนทุกคนนะครับสามารถที่จะท่องโน้ตทั้งสี่บรรทัดได้คล่องกันทุกคนแล้วนะครับทีนี้ เราจะมาเริ่มเปลี่ยนนะครับจากการท่องตัวโน้ตนะครับเป็นการ เอาสิ่งที่เราท่องออกมาเป็นเสียงทีลาซอนลาทีนี้ให้ออกมาเป็นเสียงในขลุ่ยนะครับ ให้นักเรียนหยิบขลุ่ยขึ้นมาครับแล้วหลังจากนี้เรามาเริ่มเป่าขลุ่ยกันได้เลยครับ เอาครับในเมื่อนักเรียนนะครับทุกคน สามารถที่จะท่องโน้ตเพลงหนูมาลีนะครับได้กันทุกคนแล้วทีนี้ ในเมื่อเราท่องโน้ตนะครับหนูมาลีได้กันทุกคนแล้วเราจะมาเริ่มนะครับการเป่าขลุ่ยนะครับและหลังจากนี้นะครับ ครูจะเปลี่ยนนะครับจากการที่นักเรียนใช้ปากในการท่องโน้ตให้นักเรียนใช้ปากนะครับเปลี่ยนจากการท่องมาเป็นการเป่านะครับเป่าตัวโน้ตนะครับลงในขลุ่ยนะครับเพื่อให้เกิดเป็นเพลงนะครับเพลงที่มีชื่อว่าหนูมาลีนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยนะครับในการที่ จะเป่าขลุ่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือการนะครับวางนิ้วนะครับการวางนิ้วที่ถูกต้องนะครับเหมือนกับ คลิปที่ครูเคยทำให้นักเรียนดูนะครับคลิปที่หนึ่งนะครับ แล้ว ครูจะมานะครับสอนเพลงหนูมาลีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับโดยที่ครูจะมาแบ่งนะครับเป็นสี่บรรทัดนะครับเริ่มจากบรรทัดแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับเริ่มจากบรรทัดแรกนะครับ ฝึกเป่านะครับจากบรรทัดแรกนะครับจนถึงบรรทัดที่สี่ให้คล่องนะครับแล้วนำสี่บรรทัดนี้มารวมกันนะครับจนกลายเป็นหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม เป่าบรรทัดแรกกันเลยนะครับ บรรทัดแรกมีตัวโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียนที่ครูสอนไปเมื่อกี้ ทีลาซอนลาทีทีที อ่าทีนี้ เราจะทำยังไงครับในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าตัวโน้ตมีทีลาซอนลาทีทีที ทำยังไงถึงจะให้เกิดเสียงตามที่เราต้องการครับ อ่าทีนี้เราก็มาจับขลุ่ยนะครับโดยเราเริ่มที่เสียงทีครับ อ่านะครับ นักเรียน ดูใหม่นะครับดูใหม่ช้าๆวรรคที่หนึ่งนะครับ อ่า ให้นักเรียนดูครูใหม่อีกครั้งนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับ บรรทัดที่หนึ่ง อ่านะครับ นะครับเมื่อนักเรียนเป่าบรรทัดที่หนึ่งได้แล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มบรรทัดที่สองครับบรรทัดที่สองเริ่มด้วยเสียงลาครับ อ่า ตัวโน้ต ว่ายังไงบ้างครับบรรทัดที่สอง ลาลาลา ทีเรเรอ่าบรรทัดที่สองตัวโน้ตมีลาลาลาทีเรเรนะครับให้เรา เอาตัวโน้ตนี้มาเป่าลงบนขลุ่ยครับเป่ายังไงครับดูนะครับดูที่นิ้วครูนะครับ อ่าเอาใหม่ครับ อ่าเอาใหม่ครับ อ่า ไปต่อบรรทัดที่สามกันเลยครับเอาบรรทัดที่สองได้แล้วนะครับทีนี้บรรทัดที่สามนะครับบรรทัดที่สามนี้เหมือนกับบรรทัดที่หนึ่งเลยครับ ทีลาซอนลาทีทีทีอ่านี่คือโน้ตบรรทัดที่สามนะครับเหมือนกับบรรทัดที่หนึ่งเลยครับเป่าเหมือนกับบรรทัดที่หนึ่งเลยครับ อ่าเอาใหม่ครับบรรทัดที่สาม อ่าเอาใหม่ครับบรรทัดที่สาม อ่า ไปต่อบรรทัดที่สี่กันเลยครับ ครับเมื่อนักเรียนเป่าบรรทัดที่สามได้แล้วนะครับทีนี้บรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่สี่นะครับบรรทัดที่สี่คือบรรทัดจบนะครับบรรทัดจบมีตัวโน้ตอะไรบ้างครับ ลาลาลา ทีลาซอนอ่าใช่ไหมครับตัวโน้ตบรรทัดที่สี่มีอะไรบ้างครับเอาใหม่พร้อมๆกันครับ ลาลาลา ทีลาซอนอ่าทีนี้ให้เรามาเป่ากับขลุ่ยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับเอาพร้อมๆเป่าพร้อมๆครูครับบรรทัดที่สี่ อ่าเอาใหม่ครับบรรทัดที่สี่ อ่าเอาใหม่ครับบรรทัดที่สี่ อ่าในเมื่อนักเรียนนะครับเป่า ได้คล่องแคล่วแล้วทั้งสี่บรรทัดนะครับทีนี้ให้เราเอาทั้งสี่บรรทัดนี้มารวมกันนะครับ มาดูกันเลยครับว่าสี่บรรทัดนี้ถ้าเอามารวมกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะครับและให้เรียนทำตามครูนะครับมาดูกันเลยครับอ่านะครับ ในเมื่อนักเรียนนะครับเป่าโน้ตที่ครูแบ่งให้นะครับสี่บรรทัดได้คล่องแคล่วแล้วทีนี้ให้เราเอาโน้ตทั้งสี่บรรทัดนี้มารวมกันนะครับโดยครูจะทำการสาธิตให้นักเรียนดูนะครับว่าตัวโน้ตสี่บรรทัดนี้ถ้าเอามารวมกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับและให้นักเรียน นะครับปฏิบัติตามคุณครูนะครับโดยเอาตัวโน้ตสี่บรรทัดนี้มารวมกันนะครับแล้วเป่าให้เหมือนกับที่ครูเป่านะครับ มา ชมครูเป่าได้เลยครับ อ่า นะครับ ครูนะครับได้เอาตัวโน้ตทั้งสี่บรรทัดมารวมกันแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ยากไหมครับ อ่าครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนต้องตอบครูว่ายากแน่นอนครับเดี๋ยวดูคุณครูใหม่นะครับ ครูจะเป่าให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆ อ่าดูครูเป่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆ อ่านะครับ ครูได้นำโน้ตทั้งสี่บรรทัดมารวมกันนะครับแล้วเป่านะครับเป็นหนึ่งเพลงนะครับชื่อเพลงว่าหนูมาลีนะครับ หลังจากนี้นะครับให้นักเรียนฝึกตามครูนะครับเป่าตามที่ครูบอกนะครับตามที่ครูสอนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับตัวโน้ตทั้งสี่บรรทัดนี้ จะทำยังไงถึงจะจำง่ายขึ้นนะครับให้นักเรียนนะครับฝึกท่องให้ได้นะครับแล้ว ลองเป่าดูกับครูนะครับใครมีอะไรสงสัยอะไรตรงไหนสามารถ ทักไลน์ส่วนตัวครูหรือโทรติดต่อครูนะครับ โทรถามครูได้ตลอดนะครับ เบอร์ครูเดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ในคลิปนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะครับ ตามที่ครูได้สอนในวิดีโอนี้นะครับ แล้วช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ให้นักเรียนดูแลตัวเองนะครับ อยู่บ้านนะครับ ออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะครับ พยายามล้างมือให้บ่อยๆนะครับ ดูแลตัวเองด้วย เจอกันวันเปิดเรียนครับนักเรียน